ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานปูพื้นไม้ปาเก้รับปูพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดช่างปรีชาช่างผู้ชํานาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง95%ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนา,ขาดทาเคลือบสีโพลิยูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห่อรับงานได้ทุกจังหวัด ทั่วประเทศติดต่องานโทร081 440 3952โทร090 409 4788รับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศโทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ปักหมุดเอาไว้แล้วข้างล่างนะคะ สำนักงานร้านช่างปรีชาปากเก้เลขที่109ทับ388หมู่หหมู่บ้านทัญพฤกถนนรังสิกนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอทัญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110